สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสันสตอแมนแล้วก็อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับฉบับวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ชื่อว่าผู้หมวดจะทำไฉน แล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สันสตอแมนบอกว่าเอาละครับรับทราบกันเอาไว้นะครับตอนนี้สถานบริการในพื้นที่ห้าจังหวัดซึ่งประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครภูเก็ตชลบุรีเชียงใหม่และก็ที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมถึงสถานบริการที่ตั้งอยู่ในสถานที่ตั้งโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรมทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคมรัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยได้ออกกฎกระทรวงให้เปิดบริการได้จนถึงเวลาสี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นแล้วนะครับ เพื่อมุ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวหวังว่าจะเก็บเกี่ยวรายได้เข้าประเทศ สันสตอแมนบอกว่าผมก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรให้ต้องขัดเคืองใจกันนะครับเอาเป็นว่าขอให้สำเร็จกันแล้วกันและก็สมหวังในสิ่งที่คิดมองและก็ปรารถนานะครับเงินทองไหลมาเทมานักท่องเที่ยวหลั่งไหลคึกคักตลอดราตรีการร้านค้าบริการก็ให้รับทรัพย์กันเบิกบานสมฤดีกันทั่วทั่วหน้ากันแล้วกันนะครับ อ้อแต่อย่าลืมนะครับเพิ่มค่าแรงให้กับพนักงานเขาด้วยนะครับ เจ้าของธุรกิจเนี่ยอย่าคิดเข้าข้างตัวเองเมื่อนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นแล้วทิปจะดีตามพนักงานอิ่มหมีพรีมันอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าตีสามตีสี่นี่นักดื่มนักเที่ยวเมาปลิ้นกันแล้วนะครับไม่ได้คิดหรือไม่ก็ลืมที่จะทงให้ทงให้ทิปอะไรกับเด็กเสิร์ฟแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่ง เมื่อขยายเวลาเพิ่มขึ้นเนี่ย ค่าบริการมันก็ควรจะเพิ่มขึ้นตามเพื่อความยุติธรรมจริงไหมล่ะครับ ส่วนเฉพาะในคืนส่งท้ายปีเก่าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่จะขยายเวลาให้สถานบริการในทุกท้องที่ทั่วประเทศสามารถเปิดบริการไปจนถึงหกโมงเช้าเรียกว่าพระออกบิณฑบาตของวันรุ่งขึ้นเลยเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่หนึ่งมกราคม ก็ขอเตือนประชาชนชาวบ้านที่จะออกไปทำบุญไปใส่บาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตในวันขึ้นปีใหม่เนี่ยนะครับโปรดใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ช่วงเช้าตรู่ของวันที่หนึ่งมกราคมเนี่ย พวกนักดื่มนักเที่ยวกำลังออกจากสถานบริการพอดีนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจคงจะหมดแรงตั้งด่านกันแล้วล่ะครับ อีกนิดนึงครับที่คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กำชับบอกว่าสถานบริการเนี่ยต้องไม่มีการละเลยให้มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดหรือว่าการพกอาวุธเข้าไปในพื้นที่นะครับการตรวจสอบป้องกันไม่ให้เยาวชนอายุไม่ถึงยี่สิบปีเนี่ยเข้าไปในสถานที่หรือว่าสถานบริการเหล่านี้ทุกหน่วยงานต้องยึดปฏิบัติอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจสอบป้องกันไม่ให้เยาวชนอายุไม่ถึงยี่สิบปีเข้าไปในพื้นที่สถานบริการ ทางร้านเนี่ยจะต้องแข็งขันเข้มงวดรัดกุมเต็มที่สุดกำลังเพราะนอกจากจะป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชนเข้าไปดื่มไปเมาแล้วเนี่ยนะครับอีกด้านหนึ่งยังช่วยป้องกันหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ไม่ให้ต้องซวยเหมือนอย่างสมรักคำสิงที่กำลังเครียดอยู่เวลานี้แหละครับ นี่ผมพูดจริงนะครับผมไม่ได้พูดเล่นเอาสนุก เพราะว่าสถานที่เที่ยวกลางคืนเนี่ยก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่ นอกจากการดื่มการกินการพูดคุยกันสวนเสเฮฮากันแล้วเนี่ยนะครับตัณหาราคะมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายภายใต้บรรยากาศแสงสีเสียงแห่งนั้น และไม่ได้เกิดแต่เฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะครับพวกสาวๆก็ใช่ย่อย เห็นคนหล่อคนดังเข้าตาโดนใจได้ซะที่ไหนแหละครับขอโทษนะครับพร้อมที่จะพลีกายได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน แล้วคิดดูกันแล้วกัน ถ้าเกิดมีเด็กผู้หญิงอายุไม่ถึงยี่สิบปีเนี่ยปลอมแปลงบัตรประชาชนเข้าไปร่วมอยู่ด้วยในบรรยากาศแบบนั้นแล้วเธอชะไม้ชายตาเชื้อเชิญเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินนะครับผู้บวชครับหมวดจะทำไฉนครับเมื่อหมวดหิวข้าวตาลายแต่ข้าวไม่มีสักทนาน มีคนใจบุญเอาไข่มาตุนใส่จานยกให้ถึงบ้านหมวดคงไม่คว่ำจานเสีย เอ๊ะหรือว่าหมวดอาจจะคว่ำแต่ก้าวไกลเนี่ยไม่คว่ำแน่ครับรับรอง